ครับเดี๋ยวให้ดูปลาราคา นี่ให้น้อง อันนี้ เขาเรียก หน้าหง โล3 โล โล500 บาทนี่ตัวเนี้ย ตัวนี้โล500 บาท ตัวนี้2 โล โล500เก๋าลูกหมู จุเปาะ เขี้ยว 2,000 บาท 2,000 บาท 3,000 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ตัว 13 ตัว หน้าหง สวย เนี่ย เคยได้ตัวหนึ่ง11 โลนี่ปลานี่11 โล 3,000 กว่าบาท 4,000 ตัว อร่อยเนื้อมันนิ่ม คืนนี้จะปั่นต้นนี้นะ ทิ้งสมอไม่ตรงเหรอพี่น้องเอ้ยถอนใหม่ละนี่ ถอนใหม่ ไตก็กินแต่กาแฟหน้าดำหมดแล้ว ไตก็กินแต่กาแฟหน้าดำหมดแล้ว ทิ้งสมอก็ไม่ตรง ทิ้งสมอไม่ตรง วันที่ วันที่ 28 มีนาคม 2566 เวลา 16:55 นาที 16:55 นาที ครับ แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวดองปลาก่อน เดี๋ยวดองปลาก่อน แห้งหมดแล้ว ครับ ขอบคุณมากครับ